เย็บรองเท้าอยู
เย็บรองเท้าอ่ยู่ในกองงาน
ได้ไม่ได้สังเกตอะไรหรอกเล่นทีเผลอเราก็ไปเพื่อนนี่ก็ค้ำคอแทงเลยแทง
กดเข้าที่คอเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับ EP นี้นะครับผมอยู่กับแขกรับเชิญนะของเราในวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยโซเชียลแคมก็จะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะนั่นก็คือแก๊งโอรสสมัยที่แอลโอรสทะเลาะกับเนวัดดาว และก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะต้องบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ และเขาคนนั้นก็มานั่งกับเราในวันนี้แล้วนะฮะเรามาพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เลยดีกว่า จุกหน้าลาย
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ครับสวัสดีครับผมจุกหน้าลายนะครับนาวีพรหมเทพครับ
สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับผมนี่นะจุกหน้าลายก่อนที่จะมาเป็นจุกหน้าลายในวันนี้นะมารายการเราก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่เกิดเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
เป็นคนเกิดที่ไหนฮะ
เป็นคนเกิดที่วัดม่วงครับแขวงหลักสองเขตบางแคกรุงเทพ
ก็คือว่าเด็กฝั่งธน
เด็กฝั่งธน
เขตบางแค
เขตบางแค
ก็ต้องรู้จักมดเอ็กบางแค
รู้เลยครับเจอกันมาตั้งแต่ติดคุกกันรอบแรกแบบว่ายังไม่มีอะไรกะโหลกกะลาเด็กวิ่งกงวิ่งแกงเจอกัน
อ่ะย้อนไปวัยเรียนก่อนเอาช่วงประถมเลยดีกว่านะช่วงประถม1ถึง6เรียนจบป .6 ไหมฮะ
ไม่จบครับ
จะบอกว่าเกเรตั้งแต่ชั้นประถมเลยประถมปีที่อะไหรฮะเกเร
นะครับ ปีที่5
ซึ่งก็อายุประมาณ 11 12 เกเรในที่นี้เกเรในเรื่อง
11 เกิด2ครับ เกี่ยวกับพวกยาเสพติดเนี่ยทางบ้านไม่มีตังค์ด้วย
อ๋อจะบอกว่าฐานะตอนนั้นต้องบอกกันว่าฐานะเรายากจน
ฐานะไม่ดี จนมาก
ต้องพูดอย่างนี้ต้องขอโทษทีนะต้องพูดอย่างนี้เลยนะ
จน
แล้วมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนนะ
มีพี่เป็นพี่สาวแต่ลูกคนละพ่อคนละแม่คนหนึ่ง
อ๋อครับ
แล้วก็เราต่างคนต่างคนนั้นลูกติดพ่อส่วนผมลูกติดแม่มา
อ่ะหลังจากนั้นก็ไม่ได้เรียน
ไม่เรียนแล้ว
เราเลือกที่จะไม่เรียนหรือ
เลือกที่จะไม่เรียน
เลือกที่จะไม่เรียนเองถูกไหมฮะออกมาใช้ชีวิตไปอยู่ในวงจรของสิ่งเสพติดอ่ะแล้วเป็นไงสุดท้ายแล้วชีวิตมายุ่งกับเรื่องพวกนี้ก็ต้องพบกับจุดจบก็ต้องโดนจับ
โดนจับ
ในคดี
ครอบครองยาเสพติดตั้งแต่อายุ17
ตั้งแต่อายุ โอ้โหนี่นะ17ก็ต้องไปเข้าสถานพินิจบ้านแรกที่เราเข้าคือ
บ้านเมตตา
บ้านเมตตาเป็นไงถามความรู้สึกตอนนั้นก่อนในการโดนจับที่เราไม่เคยโดนเลยเป็นยังไงตอนนั้น
ไม่เคยโดนร้องไห้ครับร้องไห้
จุกหน้าลายร้องไห้นะ
ร้องไห้ครับรอบแรกไม่เคยติดคุกไม่เคยอะไรเลยแล้วก็เข้าไปก็ไม่รู้จักใครแถมโดนแกล้งโดนรุมทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ที่ร้องไห้เนี่ยร้องไห้เพราะอะไร
ร้องไห้เพราะเสียใจด้วยที่ว่าเราไม่เคยติดคุกเราไม่เคยจากญาติเราไม่เคยจากญาติพี่น้องเราจู่ๆเรามาเจอแบบนี้จุดที่เราแบบว่าเฮ้ยไอ้ที่มันเปลี่ยนไปคนละโลกเลยความรู้สึกเรานะเข้าไปไอ้ที่มันเราไม่เคยเจออะไรเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเจออะไรที่แบบว่าเราต้องมาเผชิญกับตัวเองแล้วทีนี้อยู่ไปก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปจากที่ว่าอยู่ข้างนอกเราดิ้นรนได้อะไรได้เราอยู่ข้างในเราทำอะไรไม่เป็นเลย
ครับ ครับ งอแงร้องไห้
งอแงร้องไห้
คิดถึงบ้าน
ใช่นั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียวแอบไปนั่งร้องไห้ข้างล่างก็ร้องขึ้นบนหอก็ร้อง
มีคนเห็นไหมในที่เราร้อง
ก็มี
แต่ตอนนั้นเราเป็นเด็กอะเนาะ
เราเป็นเด็กเราไม่รู้อะไรเลยว่าเราร้องเราจะเสียหรือเราจะอะไรเราไม่รู้แต่ว่าความรู้สึกเราพอเราคิดถึงข้างนอกคิดถึงครอบครัวเรา
ครับ ครับ
เราต้องจากเขามาตอนนั้นอ่ะมันไกลบ้านเมตตาอยู่หลักสี่ส่วนผมนี่อยู่วัดม่วงมันก็เขตบางแคมันไกลกันมากทางบ้านก็ยากจน
ครับ จะเอาตังค์ที่ไหนมาหาเราแต่ละทีถูกไหม
ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
ก็เลยคิดแล้วก็มันก็ร้องไห้ขึ้นมาตลอดถูกไหมฮะ
ร้องไห้ร้องไห้
พอก้าวแรกเข้าไปเห็นสถานพินิจเข้าไปตอนแรกเลยอยู่ที่
หอสอง
หอ2 ก็คือ
หอสองเป็นหอแรกครับ
ในปี
41 40
41ทีนี้เข้าไปเจอเพื่อนไหม
ไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเพื่อนเลยเหรอ
ไม่เจอเพื่อนเลยไม่เจอคนที่เรารู้จัก
วันแรกไม่เท่าไหร่วันที่2ที่3ที่4ก็ไม่เจอ
ใช่แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเราจะยังไงคือว่าเราเพื่อนแถวบ้านเพื่อนแถวบ้านแบบไหนเพราะเราไม่เคยไปรู้จักเขาไม่เคยไปอะไรเขาไม่เคยคุยไม่เคยคบไม่เคยเจอกันไม่เคยเล่น
โอ้โห ก็ถึงบอกว่า ก็คือว่าเอาง่ายๆเลยเด็กไร้เดียงสาเลย
ใช่
กับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคุกเรื่องข้างในเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลย
ควรจะวางตัวยังไงควรจะทำตัวยังไงคำพูดคำจาแบบไหนถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่
และสุดท้ายเป็นไง
ก็เกิดเหตุแบบว่าผมเป็นกลุ่มคนใหม่ใช่ไหมพวกคนเก่าอ่ะมันก็จะเรียกมานั่งเป็นกลุ่มเลย
ตอนขึ้นหอไปแล้วถูกไหม
ตอนขึ้นหอไปแล้วอยู่บนหอแล้วพวกมันจะหาอะไรทำกันจะหาอะไรแกล้งคนใหม่
ครับ พวกมันนี่คือขาใหญ่ที่อยู่ก่อนเรา
ใช่ พวกขาใหญ่พวกครับหอ
อ่าฮะ ครับ
ก็จะมาหาเรื่องแบบแกล้งเราชิมฟรีเราหาเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ถามคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นไอ้นั่นอยู่ที่ไหน
ใน พวกคนที่มาวันเดียวกันกับเรานะ
ใช่มากวนเดียวเรามาชุดเดียวเราพอถึงคิวเราก็ถามว่าเอ้ยมึงเนี่ยบ้านอยู่ไหนเขาบอกว่าอยู่วัดม่วงบอกไอ้ฝัดมึงตอบดีๆก็ตอบดีแล้วไง
ครับ เออ
ก็ถูกแล้วไงก็อยู่วัดม่วงบอกไอ้ฝัดมีฟอร์มเหรอ
เออ เออ
มึงกวนตีนเหรอมึงอยากลองของกูเหรอลองของเลยพี่ผมก็อยู่วัดม่วงจริงๆอ่ะไอ้โดยที่เราไม่รู้ใช่ป่ะว่าเราต้องบอกเขาว่าไง
ครับ
เขาต้องบอกว่าเป็นเขตบางแค
อ๋อนี่คือคำตอบที่ถูกต้อง
ใช่บางกอกน้อยเขตบางกอกใหญ่เขตราชบูรณะเขตจอมทองอะไรประมาณเนี้ย
เราต้องบอกแบบนี้
ต้องบอกแบบนี้
ไม่ใช่ไปบอกวัดยิบวัดย่อซอยยิบซอยย่อยไม่ให้
ก็บอกวัดม่วง ใช่นี้มันถึงจะถูกถึงจะไม่โดน
อ๋อกูผิด สรุปแล้วกูผิด
เราผิดเองทีนี้มันก็มาเริ่มฮือเข้ามาแล้วเราเป็นของเล่นมาแล้วทีนี้มันได้ของเล่นแล้วสิ่งที่มันต้องการล่ะคือเรา
ต้องการครับ
ไอ้คำตอบว่าวัดม่วงเนี่ยนะ
นั่นแหละคำเดียวเลย
ทีนี้มาฮือมาแล้วจุดเราแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
มาตีนเข้าหน้ามั่งอะไรมั่งปุ้งปังปุ้งปังก็จับล็อกเอามือไฟหลังอีกคนก็เอาเข่ามายันหลังไว้
ดันหลังไว้อีก
ยันหลังเราไว้กันเราดิ้น
แล้วไงต่อ
กันเราประบัดนู่นไปเริ่มสตาร์ทมันตั้งแต่ไกลๆเลยวิ่งมาบอกอย่าหลบอย่าหลบ
อย่าหลบ
จรวดมาเอาเข่าเข้าหน้าอกเรา
เขาเรียกว่าจรวด
จรวด
โอ้โห
หายใจไม่ออกเลยนั่น
มันดิ้นไม่ได้นะล็อกก็ล็อกนะ
มันดิ้นไม่ได้ล็อกแล้วเอาเข่ามายันเอาเข่ามายันหลังเราอีก
เข่า ยันหลังอีกแล้วก็ไอ้นั่นมาวิ่งมาประสานงาอีกเข้าลิ้นปี่
แล้วไม่ได้โดนแค่ทีเดียว
โอ้โห กี่ <coughs> ทีฮะ
สามที
โอ้โห
สามทีไม่ว่าก็ยังโดนตีอีกโดนรอบข้างอีกพวกแบบว่าชิมมาชิมแบบว่ามาชิมเรามาชิมฟรีเรา
ชิมฟรีโอ้โหทั้งหมดประมาณกี่คนนะ
โอ้หลายคนประมาณเกินครึ่งหออ่ะ
แล้วเป็นไงสุดท้ายแล้วเราจบที่
หลั
หลับเลยเหรอ
บเลย
ถ้าไม่หลับมันไม่เลิกใช่ไหม
มันไม่เลิกมันเอาจนมันสะใจนั่นแหละตัวเราเขียวไปหมดเลย
แล้วพอเราหลับเป็นไง
หลับก็น้ำฝาดเรา
น้ำสาดอีกให้ฟื้น
น้ำฝาด ให้ฟื้นแล้วก็ไล่เราไปนอนเราไม่ไหว
ตัวเปียกๆแบบนั้นนะ
ตัวเปียกๆเลยเปียกทั้งชุดเลย
อืม
ไล่เราไปนอนแล้วก็นอนพออีกวันเราคิดว่าจะจบแล้ว
ครับ
มาอีกแล้ว
เก็บยอดวัดม่วงอีกแล้ว
เก็บย่อยอีกแล้ววัดม่วงเข้าตามันคือไปเข้าทางตีนมันอ่ะ
โอ้โห เออ คือมันลงโทษเราทำอย่างกับเราไปผิดพ่อผิดแม่หรือว่าเราไปทำอะไรญาติพี่น้องเขาเลยใช่ไหม
คือ ใช่เหมือนเราไป ทะเลาะกับพ่อแม่มาประมาณนั้นแหละเราก็ไม่ได้อะไรมากมายแค่ตอบว่าวัดม่วงแค่นั้นแหละ
เออฮะ วัดม่วง โดนไปทั้งหมดกี่วันนะแบบนี้ 3 วันเต็มๆเลยนะ
3 วัน มงเบ้าเขียวหมดสองเบ้าหน้าเขียวกรามโต
แล้วตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่อยากจะฟ้องเจ้าหน้าที่ไหมอยากจะแก้คืนไหมอยากจะอะไรไหมเราคิด
เราก็เห็นคนอื่นเขาก็โดนแบบเรานะแต่ว่าโดนน้อยกว่าเรา
ครับ
ก็ไม่มีใครไปฟ้องไม่มีใครไปฟ้องเจ้าที่แล้วเจ้าที่ก็ไม่เคยมาถามไม่มาเลย
เจ้าหน้าที่เห็นไหมความชอกช้ำของหน้าเห็นด้วย
เห็นก็ขึ้นหอก็ต้องเดินผ่านเขาทุกวันอยู่ข้างล่างก็เจอเขาบ้าง
เขาไม่ถามไถ่เลย
ไม่ถามไม่อะไรเลยก็เหมือนว่าฟรีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปฟ้องเขาหรือว่ายังไง
ครับเพราะว่าไม่มีใครคือมาบอกมาคอยปรึกษามาอะไรเลยถูกไหม
ไม่มีใครแนะนำไม่มีใครอะไรเมื่อใช้ชีวิตตัวเดียวเลยคือเป็นนั่งคนเดียวนั่งอะไรว่าไอ้อะไรทำไมโดนอะไรอยู่เนี่ย
กูต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย
ต้องมาเจออะไรทำไมไม่จบไม่สิ้นไม่เลิกสักทีวะขึ้นไปก็ต้องโดนอีกปะเนี่ย
ก็คือว่าระแวงอยู่งี้
หลังจากนั้นอยู่ได้ไปประมาณเดือนหนึ่งมีจำแนกย้ายหอหอสองมันแน่นมันจะมีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
มันก็แน่นทีนี้มันก็จะเอาคนเก่าๆออกทยอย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 คนเก่าๆออก
ออกไปไหนฮะ
ไปอยู่หอสาม
เราได้ไปหอสาม
เราได้ไปหอสามแล้วก็จำแนกก็เราก็ลุ้น
ครับ
ว่าหอสามเนี่ยเป็นหอบ้าพลังหอคับบ้าน
หอครับบ้านครับบ้านในที่นี้ก็คือนักโทษด้วยกันเด็กด้วยกันนี่แหละที่
หอคับบ้านเลย นักโทษเลยคือว่าขาใหญ่สุด
ขาใหญ่สุดคือครับบ้าน
หอไหนๆก็ต้องกลัวหอสามต้องลงให้หอสามหมดอยู่ได้พักเขาชวนเขาไปอยู่
ครับบ้านเนี่ยนะอ๋อ
พวกไม่ใช่ตัวขับบ้านจริงๆหรอกที่ชวนเราเข้าไปอยู่พวกฟาร์มูเขาพวกหางๆพวกอะไรเงี้ยเขาก็ไปอยู่กับเขาถามชื่อก่อนนะว่าเราชื่ออะไรอะไรยังไงบ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ่าฮะ
เขาบอกว่าชื่อจุกเปลี่ยนละบ้านอยู่บางแค
อืม
ไม่บอกแล้ววัดม่วง
ไม่เอาแล้วไม่เอาเข็ดแล้วบ้านอยู่บางแค
เออทีนี้บอกบางแคแล้วอ่ะกูรู้แล้วไม่ได้แดกกูแน่
ไม่โดนแล้วกูรู้แล้ว ตาเขียวมึงโดนอะไรมาวะอ๋อก็บอกโดนหอสองกระทืบมาแล้วก็ถามว่ามึงโดนเรื่องอะไรอ่ะก็บอกมันไปแล้วก็ถามว่าเอามึงอยากแก้ป่ะ
ครับบ้านถามนะพวกซามู
ลูกฝ่าหมูลูกน้อง
ซามูเขา
ไม่ใช่ไม่ยังไม่ถึงตัวหัวโจกเขาอยากแก้ป่ะเพราะว่าไอ้หอสองเนี่ยมันแบ๊วสุดเลย
เรายังเข้าไม่ถึง ครับ มารู้ตอนหลัง
มารู้ตอนหลัง
ว่าบรรดาหอแต่ละหอเนี่ย
มึงแบ๊วสุดเลยหอสองเนี่ยหอสองเนี่ยมึงแบ๊วสุดเลยคือว่าจะเรียกมากระทืบเมื่อไหร่ก็ได้เราก็แก้ดิแล้วจำใครได้บ้างก็จำได้
หอสอง
7-8 คนก็ไปก็เดินไปเลยโยกกันไปเลยไอคนที่ไปกับเราอ่ะก็อยากจะเป็นยอดลอย
ก็อยากจะโชว์พลังอยากจะแสดง
อยากจะแสดงนะคือว่าต้องการหาแผลนี้แหละเอาแผลเราเนี่ยแหละมันเป็นแบบว่าอยู่ในบ้านขาใหญ่เขาอีกทีนึงแต่ไม่ถึงก็เป็นขาใหญ่ในหอนะก็อยากจะมีบทบาทเอาแผลเราเนี่ยแหละไป
อ่า อ่า ไปแจ้งเกิดอืม
แจ้งเกิดไปปุ๊บมึงชี้เลยจุกใครเราก็ชี้เลยนี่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 ก็ลากไปทีละคนนะ
อืม อ่าฮะ
ไม่ลากไปหมดนะเกี่ยวไปทีละคนมันจะได้จะๆหน่อย
ครับ ทีละคน อืม
จะได้แบบว่าเหมือนกับที่เราโดนบ้าง
อ่า
เวลาเราโดนคนเดียวเป็นไงอะ
ครับลากไปทีละคน
ลากไปทีละคน
แล้วเราก็เดินไปด้วย
เราไปด้วยเราไปเอาคืนด้วย
อ่า ครับ
เราก็ได้อะก็ลากไปทีละคนลากเข้าไปในบล็อกนะกระทืบก็หลับหัวล้างข้างแตกก็ไปเสร็จจากไอ้นี่ไปนั่นต่อไป
อืม
ทีนี้เรามันละโอ้ยเหี้ยแม่งไอ้เหี้ยกูแก้มึงได้ง่ายๆเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมาฟอร์มกูเป็นขาใหญ่ไอ้เหี้ยก็เก็บโจทย์ได้ประมาณ
อืม อ่า อ่า
7-8 คนวันนั้น
ที่เราจำได้นะ
ได้ 7-8 คนก็คือออกโรงพยาบาลนอกหมดเลย
ในเหตุการณ์นั้น โอ้โห
พันหัวพันแขนผ้าก๊อซพันห้อยเข้ามาเลยแต่ละคนเดินงอกแงกงอกแงกเข้ามาจบเลยคือมึงสิ้นฤทธิ์ไปละ
อืม โอ้โห เรียบร้อย
มึงไม่มีเหี้ยอะไรนี่หว่ามาหลอกกูไอ้เหี้ยมึงเป็นขาใหญ่มึงมากระทืบกูเอากระทืบกูเอาไอ้เหี้ยกูทำให้กูกลัวมึงได้ตั้งแต่แรกแล้ว
อ่านี่นะ
ไอ้เหี้ยไปหลงกลัวมันอยู่ได้ไอ้เหี้ยมึงแม่งกะโหลกไม่ไหวไอ้เหี้ยมึงแบ๊วสุดแล้วหอสองเป็นหอแรกรับ
ครับ อืม ครับ แล้วหลังจากเหตุการณ์ที่เรากระทำไปแบบนั้นแล้วบทลงโทษเป็นไงบ้าง
เราก็โดนแล้วก็เกม
เกมใช่ไหม
11 คนมีพวกผม11 คน
ครับ
โดนพ่อตีแล้วก็โดนลงความผิดให้ไปลอกท่อไปขุดบ่อน้ำไปเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ได้ไปพักๆหนึ่งก็คือมันถึงเวลาที่เราต้องไปตัดสิน
ครับ อืม เอาล่ะถึงเวลาตัดสิน
4 เดือนอยู่ไปอยู่มาอยู่ครบ4 เดือนใช่ป่ะ
ครับ
เราตัดสินเราโดนคดีครอบตัดสินปล่อย
อืมรอบแรกนะครับของสถานพินิจก็ตัดสินปล่อย
ตัดสินปล่อยเพิ่งแป๊บนึงมีถ่ายไปนิดนึงคือในบ้านต้องการแบบว่าให้เราแบบว่าเซอร์ไพรส์กับมันหน่อยคือว่าวันปล่อยให้เงินสดเรามาเลย500แม่ให้ค่ารถให้ซื้อยาตั้งมาเฟี้ยงให้หน่อย
โอ้โห
ปาเข้าไปอะ
เออ
เดินลงมาตรงสะพานใช่ป่ะแล้วมาตรงริมกำแพงแล้วก็เฟี้ยงเข้าไปเลยเราได้ใจไปตามแก้ให้เราด้วยอะไรด้วยแล้วก็คือเอาเราด้วยอะมาดิก็เอามารับตังค์เข้ามารับปากอย่างดีเลยว่า
ครับ ครับ อ๋อ อืม
มารอตรงนี้เลยตรงข้ามแพงตรงหลอดไฟเนี่ย
ตรงจุดนัดหมายเนี่ยอืม
จุดนัดหมายจะมีหลอดไฟ
อืม อ่า
รับหลอดไฟไว้เลยปาให้เลยวันเราปล่อยปุ๊บเราวิ่งไปเดินไปที่ร้านขายของเลยซื้อยาตั้ง10
อืม
ชุด
อืม
ไปแปะตามหมอใส่ถุงกับแก๊ปมัดมัดมัดห่อห่อให้เป็นลูกอย่างเงี้ย
อืม
เฟี้ยงเข้าไป ตามที่เรารับปากไว้
ตามที่นัดหมายอืมครับ
เราจัดให้สวยๆเลยปลาเข้าไปตกเพื่อเราวิ่งไปรับเรียบร้อยละ
อ่าฮะ
เราเกม
อ้าว
พ่อนั่งแดกก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างแถวนั้น
เอาเกม
เราเกมโดนจับได้เข้ามาใหม่
เออแล้ว หน้าสถานี
ยังไม่ได้เข้ามาในแดนนะมันจะเป็นข้างหน้าจะมีเขาเรียกว่าร้านค้าพวกที่เจ้าที่เขา
ครับ ร้านค้าโต๊ะเยี่ยมญาติอะไรอย่างงี้ถูกไหมฮะ
ใช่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 ห้องเยี่ยมญาตินั่นแหละเอาเข้ามารีดเค้นมึงโยนอะไรเข้าไปแล้วก็ไม่รับก็ไม่ได้เว้ยต้องรับเพราะว่าเขาเห็นแล้วโยนแล้วถามว่าโยนไปกี่ตั้งผมโยนไป3ตั้งครับมึงเข้าไปเอามาถ้ามึงเข้าไปเอามาไม่ได้มึงเข้าไปติดต่อเข้าไปเอาคืนมาเข้าไปเฮ้ย
อืม
คืน3ตั้งเกมอยู่นอกไอ้เหี้ยเอามา3ตั้งเอาไป7ตั้งกูบอกเขากูโยนมา3ตั้งเอามาเลยเอามาเลย
เออ เออ เออ
เอามาคืนแล้วมึงหาคนรับให้กูคนนึงคนที่วิ่งมารับอะมารับด้วย
เออ
ว่ากูโยนมาแล้วมึงคนไปรับเพราะมันต้องมีคนไปรับจริงป่ะ
อ่าฮะต้องมีคนจบนะ
ก็ให้เราคืนมา3ตั้ง
อืม
แล้วก็ไปมอบเขาเนี่ยผมโยนไป3ตั้งครับเขาบอกว่าไม่รู้จะลงโทษเราไงมาขู่เราหลอกเราแบบว่าจะไม่ปล่อยเราเราก็กลัว
อืม แล้วเราเด็กด้วยนะตอนนั้น
เด็กด้วยไม่เคยติดคุกไม่เคยรู้ว่าเขานี่เขาพูดว่าเราเขาขู่เรานะเราไม่รู้เรื่องหรอกเขาจะไม่ปล่อยเราละเขาจะให้เราติดต่อบอกว่าจะลงโทษอะไรมึงดีมึงตบหน้าตัวเองไปจนฝ่ากูจะพอใจตบเพี้ยเพี้ยเพี้ยไม่พอใจเขาให้ตบจนแบบว่าให้สั่นเลยให้หน้าเราสั่นเลย
อ่าฮะ อืม เออ
ตบเพี้ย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 จนหน้าเราสั่นหน้าแดงเลยหน้าแดงไปหมดแล้วเอาจนปากเขาจะพอใจอ่ะจนพอใจ
อืม
ปุ๊บปล่อยละกลับบ้านปล่อยละกลับบ้านกลับไปวัดม่วงเหมือนเดิม
อืมหน้าชาไปเลยนะกลับแบบหน้าแบบชาไปเลย
หน้าชาเลยโอ้โห ด้วยความแบบว่าเราสัญญากับเพื่อนไว้เรารับปากกับเพื่อนไว้ยังไงเราก็ต้องทำจริงป่ะ
อืม นะแล้วเพื่อนเรา
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราเกมเข้ามาใหม่เนี่ยเดี๋ยวมาหาว่าเราแบบจุกมึงไม่เฟี้ยวมึงไม่อะไรอย่างเงี้ยมึงบิดกูมึงพูดไว้มึงทำไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
บิดกูรับปากกูมึงทำให้กูไม่ได้ นี่คือประสบการณ์ตอนที่อยู่สถานพินิจ เป็นไงฮะใช้ชีวิตแบบไหนต่อหลังจากที่เราออกสถานพินิจไป
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เข้าวงจรเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยกลัวละคือเข้าไปรู้ละแบบไหนอยู่ไงพอเริ่มมีคนรู้จักแล้วฝาดเหมือนเดิม
อืม ความที่เหมือนเดิมปุ๊บสุดท้ายก็ต้องพลาดอีก
พลาดอีก
หลังจากที่เราปล่อยมาจนเราพลาดอีกนี่คือกี่วันห่างกันระยะเวลานานไหม
ห่างเกือบปี
เกือบปีอยู่
ประมาณอ่ะตีไปปีหนึ่ง
เอาล่ะขอคดีแรกในเรือนจำของคำว่าคุกเนี่ยคดีแล้ว
<laughs> ดีครอบ
ก้าวแรกของเรือนจำที่เข้าไปเห็นเป็นไงบ้างความรู้สึก
เราเข้าไปรู้สึกว่าเราอบอุ่นกว่าตอนที่เราเข้าไปศาลเด็กตอนเข้าไปศาลเด็กเราไม่เจอใครเลยเราเข้าเรือนจำเรามีคนแถวบ้านเราติดอยู่แล้วเขาเข้าไปก่อนอยู่แล้วเขามีคนมารองรับเราอยู่แล้วก็เดินมารับเราเราก็ดีใจแล้วเราไม่เคว้งแล้วงานนี้
เข้าไปแดนแรกคือแดน
ดันห้า
5ปีตอนนั้นปีพ.ศ.
แรกครับ 42
2542 รอบแรกของคุกนะเข้าไปเรือนจำพิเศษธนนะเข้าไปแรกรับก็คือแดน5
เจอเพื่อนเจอแถวบ้านเยอะละ
พูดวัดม่วงได้แล้วนะ
ใช่วัดม่วงได้แล้วนั่นวัดม่วงได้แล้ว
ไม่เป็นไรนะ
<laughs> มีบ้านวัดม่วงแล้วนี่นะ <laughs> คนที่มารับเนี่ยกับคนที่เรากินอยู่ด้วยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ข้างนอกแล้วเราสนิทสนมกันมากเราเข้าไปอยู่เราไม่ต้องเกรงใจใครเจอกันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกก็อยู่ด้วยกัน
อ๋อ ครับ
อะไรเงี้ย
แล้วรอบนี้มาเจอมดเอ็กยัง
เจอแล้วครับ
อ๋อ ก็คือว่ารอบนี้รอบแรกเลยก็ได้เจอกันเลย
เจอเอ็กแต่ว่าก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมารู้จักกันข้างในอะปี 42ต่างคนต่างเด็กๆ
อืม ทีนี้เข้าเรือนจำเราเข้ามาใช้ชีวิตในเรือนจำแบบไหนในชีวิตของวันแรกของเรือนจำเนี่ย
อยู่ไปไอเราก็ไม่มีญาติมาเยี่ยมก็ช่วยเขาทำนู่นทำนี่ล้างจาน
อืม
ซักผ้า
อืม
วิ่งแกงพัฒนาหน่อยไปวิ่งแกงแล้วต้องแอบไปขโมยจะเริ่มพัฒนาขึ้นมาหน่อยแล้ว
อืม ครับผม
ก็ทำอยู่เงี้ยช่วยในบ้านแล้วก็ช่วยไป
จะบอกว่าเข้ามาอยู่เนี่ยคืออยู่ด้วยกันเอง
อยู่ด้วยกันเอง
แบบไม่มีระบบพ่อบ้าน
ก็มีพ่อบ้านก็มีระบบพ่อบ้านแต่เป็นพ่อบ้านกันเองคือว่าต้องมีหัวบ้านคนหนึ่งคือว่าคอยแบบว่า
อ๋อมีพ่อบ้าน ครับ เป็นตัวตัดสินใจ
จัดแจงใช่เป็นตัวแบบว่าคอยดูแลคอยเบิกคอยอะไรคอยหาอะไรมาให้เรากินอะไรประมาณเนี้ย
เป็นตัว คอยดูแล อ่าฮะ ความที่เราไม่มีญาติเราก็คิดว่าช่วยได้ก็คือพวกวิ่งข้าววิ่งแกงแต่ก็เริ่มต้นจากซักผ้าล้างจานแล้วคือทำมาหมดแล้ว
ใช่ นั่นแหละทำหมดบางทีก็มีตั้งโซ่ให้เขามั่ง
แล้วมีแบบมดเอ็กไหมมดเอ็กเขาบอกว่าเข้าไปแรกโดนมองหน้าอ่อน
อ๋อไอเอ็กซ์มันคือตอนเด็กๆเนี่ยมันก็หน้าอ่อนจริง <laughs>
<laughs>
มันจริงเราไม่หล่อคือไอเอ็กซ์มันหล่อใช่ไหม
อ่า
ตอนเด็กๆมันก็คือหน้าอ่อนมันก็ต้องโดนหมายตาหมายปองอะไรของมัน
อืม
มันก็เอาตัวรอดของมันได้ส่วนนี่ไม่ได้โดนมองงั้นไม่ใช่สเปคไง <laughs> ไม่ตรงสเปคใครเลยก็ดีเป็นโชคดีของเราไป
อืม <laughs> เอออ่ะ
ไม่ตรงสเปคใคร
ก็คือว่าอยู่กันแบบนี้ก็คือแบบไม่มีอะไรนะไม่คิดที่จะเป็นขาใหญ่ยังไม่คิดที่จะเป็นแบบว่าซามูอะไรใช่ไหม
ก็อยู่ไม่มีอะไรเลย ไม่อะไรเลย
ตอนนั้นในยุคนั้นน่ะที่เราเข้าไปติดรอบแรกนี่ยุคนั้นใครเป็นขาใหญ่
อยู่ไปแบบว่า ก็มีพวกเล็กเรือใบว่าจากแพร่ครู
บางซุน
บางซุน
อืม
นั่นแหละแล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปไม่เกี่ยวอะไรกับใครใช้ไปจนแบบว่าปล่อยไปแล้วก็เกมเข้ามาใหม่
อืม อืม อืม
แล้วก็ปล่อยไปอีกแล้วก็เข้ามาใหม่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
เหมือนเดิม วิ่งข้าววิ่งแกงเขาอะไรเขารอบหนึ่งสองสามนี่ก็คือว่าใช้ชีวิตแบบนี้
จน มา ใช่ใช่มารอบ4รอบ5เนี่ยเข้ามาอีก
เดี๋ยวนะ อืม
แล้วทีนี้เรือนจำแน่น
ปีพศอะไรตอนนั้นจำแน่นในช่วงนี้
ประมาณปี6ปี7ปี8นี่แหละประมาณนี้แหละ
อ่าประมาณนี้
เรือนจำแน่นห้องนอนประมาณ60คน70กว่าคน
ครับ โอ้โห
นอนแบบสลับฟันปลาเลยไม่มีที่นอนถ้าลุกไปเยี่ยวนี่กลับมาที่ไม่มีแล้วต้องไปนั่งหลับนกอ่ะต้องรอให้คนไปขี้ไปเยี่ยวใหม่แล้วเราก็ไปกระโดดเสียบแทนที่มันก็มีระบายออกไปย้ายเรือนจำเยอะบ่อยหน่อยส่วนเราก็ตอนนั้นเราอยู่ในช่วงอายุประมาณไม่เกิน25ได้ย้ายไปเป็นหนุ่ม
ครับ อ่า โดนจับย้ายไปที่เรือนจำวัยหนุ่มปทุม
ปทุมแต่ตอนนั้นน่ะโทษเหลือประมาณ5เดือนได้
ประมาณปี ครับ
ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น5เดือนก็ไปเจอแก่นมาลาเป็นพ่อบ้านฝั่งธนอยู่แดนสี่ก็
ครับ แล้วเราเข้าไปแดนสี่
เข้าแดนสี่ก็อยู่บ้านเขาทีนี้เราก็อยากฝากเป็นมั่งเราไม่มีอ่ะเราก็ต้องหาอะไรทำเพื่อหาให้เรามีรายได้ใช่ไหมเราไม่มี
อืม อยากจะเป็นอาจารย์ศักดิ์
เพื่อที่จะมีรายได้มั้ง
อ๋อ
ประมาณนั้นมามงมาม่ากาแฟอะไรเงี้ย
อืม
ให้แบบว่าให้เขามาเสิร์ฟแล้วมั่งเราได้มีรายได้มั่งก็ไปหัดฝักไปฝักมาฝักได้เว้ยเริ่มมีคนมาให้ฝักแล้วแล้วทีเนี้ยจังหวะเขาให้เราเป็นอาจารย์นะตอนนั้นเราเฟี้ยนวิชามากเลยความจริงต้องเอาลูกศิษย์ควายมาหาอาจารย์แต่ไม่ต้องกูไฟไปหามึงเอง
ครับ ครับ โอ้โห กูไซส์กว่า
ไปฝ่าแล้วกูเฟฟของขึ้นไปให้มึงด้วย
<laughs> มึง <laughs> ลูกศิษย์ไซส์เมื่อไหร่กูไซส์กว่าอีก
กูไฟกว่าคือว่า
save หมึก save เข็มมาให้ด้วย
เราเป็นคนเอาขึ้นไปเองเลย
อืม
มึงขึ้นอยู่เฉยๆ
อ่า
มึงหาตัวไฟตัวให้กูพอได้ตัวไฟแล้วปึ้มเราไฟตัวแล้วเข้าไปเราเข้าไปอยู่ในห้องนั้นแล้วนะโดนจี้โดนผู้ช่วยจี้
อืม โอ้โห
ว่าเราไฟตัวมาฝัก
ก็โดนจับได้ดิ
ให้โดนจับได้ว่าใครเป็นคนจี้เราพอดีไอ้คนที่เราที่จะให้เราฝักอ่ะมันก็พอแบบว่ามี power อยู่หน่อย
อืม
อะไรก็ไปกับมันเลยแหละไอ้คนที่จี้เราเนี่ยมันเป็นนักมวยอยู่แดนสี่
เป็นผู้ช่วยเหลือด้วยเป็นนักมวยด้วย
ใช่เป็นนักมวยแดนสี่เพราะแดนสี่มันมีเวทีมวย
อ่าครับ
เราก็เล่นลูกเผลอใจเล่นตอนมันหลับมันนอนอยู่ที่เวทีมวย
ครับ
ตอนกลางวันก็เดินไปเตะหน้าแม่งเลยบนเวทีเตะหน้าปั้งปั้งปั้งตอนนั้นตัวเราเล็กนิดเดียวเองโอ้โหแค่นั้นแหละโดนอาจารย์
อืมก็เกมเจ้าหน้าที่
เกมเจ้าที่
จับได้
จับได้โดนโอ้โห
ในพอทำเสร็จแล้วก็คือโดนจับได้เลย
โดนเลยเกมตรงนั้นเลยเกมตรงนั้นเลยเจ้าที่เนี่ยล้อมเลยล้อมแล้วเป็นวงกลมเลยเราอยู่ตรงกลางอ่ะ
เกมตรงนั้นเลย ครับ ก็คือเราคนเดียว
เราคนเดียวเขาล้อมมาเลยเหมือนเราเป็นลูกตะกร้อลูกนึงเดาะเดาะเดาะอยู่นั่นอ่ะ
อืม เดาะโยนเดาะโยนเลยเหรอ
เดาะโยนเดาะโยนเฟไปทางไหนเราก็โดนทางนั้นปุ้งปังปุ้งปังโดนมงโดนไม้ไม้หงไม้หัก
อืม อือหือ โอ้โห
ไม้หักเปลี่ยนไม้มาอีกเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ไม่ว่าตีนอีกคอมแบตติดเสื้อเต็มไปหมด
อือหือ โอ้โห
ตอนนั้นเราใส่เสื้อขาวด้วย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
วัยหนุ่มก็อยู่ไปอยู่ไปทีนี้ก็นั่นแหละแล้วก็เริ่มได้ละเริ่มมีคนรู้จักเรานิดๆละมีจุดประกายเล็กๆละ
จากเหตุการณ์ที่เราทำนะแล้วก็โดนตีโดนทำโทษแบบนั้นด้วยนะคนก็เริ่มรู้จักแล้วอ๋อไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ
นิดนึ ง เริ่มรู้จักแล้วทีนี้ก็เริ่มแบบว่า
ตอนนั้นมีรอยสักย่างไปไหมหนุ่ม
ตอนนั้นอะยังไม่มี
ยังไม่มีเลยนะยังไม่มีเลย
ยังนะ ยังที่มีรอยฝักได้เนี่ยเพราะเราอยู่กับรอง
ครับ
ผบ.แดนเราเกมบ่อยเราเกมปุ๊บเขาจับมาเขาก็ส่งให้รองเพราะรองเป็นคนคุมความผิดพอปลดความผิดไปเราเกมอีกแล้วไปเกมนู่นเกมนู่นเกมนั่น
อืม อืม
เกมมั่วตัวเกมทุกอย่างอ่ะมีอะไรให้เกมหมดเลยจนเขาแบบว่าจุกไปอยู่กูเลยเวลาเราพ้นความผิดอะเราก็ไปกวาดไปอะไรเงี้ยแถวหน้าโต๊ะรองแถวอะไรเขาชอบเราเอาไปอยู่ด้วย แล้วอยู่ไปมีจู่โจมอ่ะอาจุกมือถือกระสอบจู่ตามฟอกนู้นฟอกนี้ฟอกนั้น
อืม
ได้ไพ่ได้ลูกไฮโล
อืม อืม
ได้หมึกฝักได้เข็มฝักมา
อืม อืม
ได้นู่นได้นี่มาเต็มเลยแล้วก็พอได้มาเสร็จก็เทบุ้มคัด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 เอานู่นไปเก็บเอานี่ไปเก็บเอานี่ไปเก็บใช่ป่ะโยนหมึกมาให้เราตัวหนึ่งตัวแค่นี้
เออ
อ่ะเอาไปฝักไหนเรื่องมึง
เฮ้ย
นี่
ไฟเขียวด้วยให้หมึกด้วย
ตอนนั้นพอเขาให้เรามาปุ๊บเนี่ยเช้าเรามากดหน้าเลย ไม่เกมแน่นอนไง ไม่เกมแน่คือยังไงกูไม่เกมนะถ้ากูเกมเขาบอกลองให้หมึกกูมา
เออ เออ
ทำไมอ่ะเอาไปอ่ะ
เออถ้าเจ้าหน้าที่คนไหนจับกูมากูก็บอกเลยว่าร้องให้กูมาเขาให้กูสัก
ลองให้หมึกมาครับ ก็เขาให้มาจริงอ่ะ
เออ
มันมีที่ออกมีลูกออกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีรอยสักเลย
ไม่มี
คือกดหน้าก่อนเลย
กดหน้ามาก่อน มีอักขระมีอักขระแบบ
เออเออ
ยอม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 แต่ว่าอักขระนี่ฝักมา
เออ เออข้างนอกไม่ข้างนอกไม่เกี่ยวแต่คือว่าข้างในรอยสักแรกคือกดหน้าก่อนเลยหน้าผาก
ข้างนอกเลยยอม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  ไม่เกี่ยวข้างในอ่ะนี่กดหน้ามาก่อน
หน้าผากก่อนเลยเหรอโอ้โ
กดหน้าเลย ก็คือว่าอยากได้
ห อ่ะ
อยากได้เห็นพวกหน้าลงหน้าลายแบบว่าแม่งแจ๋วไว้อ่ะ
เออ เออพอถึงเวลาลองที่ให้เราไปแล้วให้เราไปสักอนุญาตเราสักเขามาเห็นเราเห็นรอยสักเราตรงที่หน้าผากเป็นไงบ้าง
ด่าเหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ฝากตัว
เออ
ไม่ฝากหน้าไหม
เออเออ
เราบอกผมอยากได้มานานแล้วครับผมไม่รู้ผมฝากไปแล้วอ่ะ
อืมเออ
ทำไงได้อ่ะ
เออ
ก็ไม่เกม
เออ
เขาก็ด่าเรา
แล้วมีเหตุการณ์อะไรต่อในวัยหนุ่ม
ก็ไม่มีอะไรมากก็เราก็ใกล้จะปล่อยละ
ครับ
เราก็ปล่อย
แล้วก็ถึงเวลาก็ปล่อยได้รับอิสรภาพมารอบนี้ทีนี้ปล่อยมาปุ๊บพร้อมกับหน้าผากแล้ว
ถึงเวลาปล่อย มีแล้วมีลายแล้ว
มีลายแล้วเป็นไงฮะออกมาใช้ชีวิตแบบไหนต่อ
ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมที่
วงจรเดิมๆนะ
วงจรเดิมๆไม่เคย
คือความคิด
ไม่คิดจะเปลี่ยนใจคือว่า
ก่อนที่จะปล่อยนี่ไม่เคยมีความคิดที่ว่าพอแล้วอยากจะทำงานสุจริตเลยไม่มี
ไม่มีเคยคิดอย่างเดียวก็คือกูลงทุนมาเยอะแล้วสมัยนั้นคิดแบบนี้จริงๆกูไม่ยอมแพ้
อืม อืม
กูไปต่อ
ถ้าการใช้ความคิดแบบนี้ก็ออกมาใช้ชีวิตได้อีกกี่เดือน
6 เดือนบ้าง3 เดือนบ้างอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ก็เข้าไปอีก
ทีนี้รอบที่เท่าไหร่นะรอบที่6
รอบที่6
เข้าไปในคดี
วิ่งราวทรัพย์
ไปคดีวิ่งราวทรัพย์นะนี่คดีใหม่
วิ่งราวทรัพย์ ทีนี้หนักหน่อยติดนานหน่อยตัดสินมา4 ปี 6 วิ่งราวสร้อยเขานั่นแหละ
โอ้โห ทีนี้เข้าไปนี้แดน6สิ
เดือน6 ใช่ที่ธรรมดาเดือน6
ถูกไหมคดีธรรมดา ในการใช้ชีวิตเนี่ยแบบเดิมไหมไปเดินแกงวิ่งแกงล้างจานหรือว่าอยู่กันแบบกันเองไหม
ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่อยู่ๆไปอยากเป็นแบบคนนั้นอยากเป็นแบบคนนี้ละเรามีไอดอลเราในใจแล้วเราอยู่นั่งอยู่ในแดนเราก็มองมองมองคนนั้นคนนี้เฟี้ยวคนนี้เฟี้ยวแต่งตัวหล่อเว้ยอยากเป็นแบบพี่เขาบ้าง
อืม อืม อืมเริ่มอยากเฟี้ยวขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยพี่แม่งเฟี้ยวเว้ย เดินไปไหนใครๆก็เรียกกินเดินไปไหนใครๆก็ทักเดินไปไหนใครๆก็คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เอาเว้ยไอ้เหี้ย
มีอะไรมาอะไรก็ใครก็เอาไปให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมถูกไหม
ใช่ นั่งอยู่เฉยๆพวกเยี่ยมญาติเข้ามาก็ไอ้เหี้ยมึงถือหนมไปให้ไอเราไอ้เหี้ยขอแทบตายมึงไม่ให้กูเลยอ่ะมึงบอกไม่พอไอ้เหี้ย
อืม อืม <laughs> คุณบอกไม่พอ
บอกไม่พอซื้อมาใช้หนี้เขาบ้างอะไรเขาบ้างอ๋อเขาพี่เขาเฟี้ยว
ไม่พอทุกทีเลยเออ แล้วทีนี้ เอาล่ะทีนี้แล้วทำไงล่ะชีวิตอยากจะเฟี้ยวแล้วเราเริ่มอยากจะเฟี้ยวแล้วเปลี่ยนความคิดแล้ว
เราก็ อยากละอยากจะอะไรละคืออยากจะมีบทบาทบ้างอยากจะทำตัวให้แบบว่าคนเขาแบบว่าให้มองเห็นเราบ้าง
ไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว เอาล่ะเอาล่ะรอวันที่อำเภอเปิด
รออำเภอเปิด
เพื่อที่จะแจ้งเกิดถูกไหม
นั่นแหละความคิดเราคือคิดสั้นๆเลยตอนนั้นคือเราจะอุ๊ยเหี้ยเหล็กเว้ยเหล็กมันโผล่มาจากปูนที่มันแตก
อ๋อเหล็กเส้นนะเหล็กเส้น
มันก็ยาวเด็กเส้น ก็เป็นสนิมหน่อยอะไรหน่อย
ครับ
ตัวยาวมาขนาดเนี้ยไปหัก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 
ไปโยกจนหักนะ
โยกจนหักเลยแล้วมาเก็บไว้มาแอบไว้ก่อนเอาละกูจะมีเหล็กแล้วนะ
อืม อ่า
<laughs> แอบฝนแอบรับแอบอะไรก็จะมีรู้ไม่กี่คนหรอกก็มีแค่คนในบ้านมีเขาก็เตือนเราว่าจุกเฮียเดี๋ยวมึงก็เดือดร้อนหรอกไอ้เหี้ยมึงเกมนะ
อืม อืม อ่า อ่าฮะ
มึงทำแบบเนี้ยไม่ฟังใครกูจะมีอะกูอยากจะมีบ้างอย่างเนี้ย
อืม เออ
จนมันเฟดฟินแบบว่าแหลมใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วพร้อมใช้งานแล้ว
แต่เราก็ไปเซฟไว้ เซฟรอแผลเกิด
อืม
อยากมีแผลใครมาอะไรกับกูนิดนึงเดี๋ยวเจอกูเลย
อืมก็คือว่าอยากแล้วต้องการแล้วต้องการปะทะ
นั่นแหละอยากจะใช้แล้ว อยากจะแสดงแล้ว
ครับอืม
เราไม่ได้แสดงเอง
อืม
มีเพื่อนเราไปมีเรื่องกับเขามาแล้วมันรู้ว่าเรามี
ครับ
นี่อันนี้
อืม
มีเหล็ก
อืม
ก็เดินมาหาเราจุกยืมเหล็กหน่อยเพื่อนก็ถามมีเรื่องกับใครมันก็เล่าให้ฟังมีเรื่องไงนี่ที่คนที่กองงานเราเสนอตัวเลยกูไปด้วย
อืม
นี่ต้องการอยู่แล้ว
อืม
ไปกับมึงด้วยนะ
อืม
ไปที่จุกไปไปเราก็หยิบแอบหยิบให้มันไป
อืม
ก็ผ้าเช็ดหน้าพันไปไอ้โจทย์มันนะอะไรมันก็นั่งทำงานใช่ไหมเย็บรองเท้าอยู
ทำอะไรอยู่ เย็บรองเท้าอ่ยู่ในกองงาน
ได้ไม่ได้สังเกตอะไรหรอกเล่นทีเผลอ
อืม
เราก็ไปเพื่อนนี่ก็ค้ำคอแทงเลยแทง
กดเข้าที่คอเลย
กดเข้าที่คอเลยแต่แทงไม่ได้แทงดันเข้าไป
สุด อืม
แทงให้แทงจึ๊กแล้วก็เอาออกยังไม่เป็นไง
อ๋อให้รู้ว่ากูแทงอ่ะอืม
ยังไม่เป็นตึ๊กก็แทงแล้วก็ดึงมือออกก็คือก็เป็นเรื่องฟิบไม่ใหญ่โตอะไรมากมาย
อืม อืม ครับ แล้วคนที่โดนแทงเป็นไง
วิ่ง
ลุกขึ้นมาวิ่งหนี
วิ่งไปหาเจ้าที่เลย
ครับตกใจนะ
ตกใจเลยวิ่งเข้าไปโค้งเจ้าที่คุกเข่าเลยแล้วก็มันก็บอกเขาว่าใครแทงมันก็เรียกมาเขาเรียกตัวคนแทงมาคนแทงก็โดนตีก็โดนตีด้วยแล้วก็ถามไล่ด้วยเอาเหล็กมาจากไหนอะไรยังไงประมาณนั้นอะ
อืม อืมก็คือก็พูดไปตีไปไล่ไปตีไปไล่ไปตีไปถูกไหม
พูด นั่นแหละถามไปตีไป
เอาเหล็กมาจากไหน
นั่นแหละถามทีตีทีเจ้าที่หลายๆไม่บอกยังไงแล้วเราพร้อมที่จะเกมมึงไหลมาเลยกูอยากมีส่วนร่วมตรงนั้น
แล้วก็ตีปุ้ม อันนี้ก็ไม่ยอมบอกตอนแรกก็ยังไม่ยอมบอก อยู่ในมุมมืดที่รอดูอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเรียกกูใช่ไหม
ใช่ ใช่ คือว่ามึงเรียกกูก็ได้มึงไม่เรียกกูก็ได้มึงจะไหลก็หากูก็ได้ถ้ามึงไหลหากูกูไม่โกรธมึงเลย
อืม เออ
จนมันไม่ไหวแล้วอะสะบักสะบอมตัวมันเขียวไปหมดแล้ว
อืม อืม
ตรงตูดลงหลังแตกตูดเขียวน่องแตกไปหมด
โอ้โห หูโดนหนักมาก
หน้ามันถึงขนาดนั้นแล้วมันไหลมันถึงจะไหล
อืม สุดท้ายบอกว่า
ก็ไหล เด็กของจุกครับก็ประกาศเรียกนาวีพรหมเทพเลย
ไอ้โจ๊ก อืม
พบเจ้าที่ใต้ตึกเดินนอนด่วนเดินมาแบบว่าเดินโยกมาเลย
อืม <laughs> โยกมาเลย
แต่ความจริงอ่ะ ไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่เราเต็มที่พร้อมที่จะไปรับกับเพื่อนอยู่แล้ว
เออ อืม อ่า
หิวแฝงว่าง่าย
เออหิวแสงอ่ะอยากจะแจ้งเกิดอ่ะเอาง่ายๆหิวแสง
ก็เป็นสมัยนี้ก็ต้องพูดว่าหิวแฝง ไปก็ถามเด็กมึงเหรอเนี่ยมันบอกเหล็กมึงเหรอครับเหล็กผมเองเอามาจากไหน
อืม อืม
แล้วก็บอกเขาว่าปูนแตกอยู่แล้วก็เหล็กมันโผล่มาผมก็ไปงอไปหักออกมาแล้วผมก็ทำ
อืม อืม อืม
ก็เก็บไว้ก็จบที่เราก็เป็นของเราตีจัดเราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตีตีตีหลังจากโดนตีไฟตวน
อืม
ใช่ไฟตวน
ครับ
ออกไปไฟตวนย้ายแดนไปเจอหัวหน้าตี
ย้ายไปแดน
แดนสี่
สี่
ไปเจอหัวหน้าตี
ครับติโอรส
แล้วก็ไปเจออาร์ต
อาโรรส
แล้วก็เจออีกหลายๆคน
อืม
เฮียมึงทำเอาไข่กูไปเลยถ้าอย่างนั้นไอ้เฮียมึงโกนเอาหัวโขมแพงปั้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 งเอาไข่กูลงไปมึงเอากูไปกู
เออ อืม เออเออ ตายด้วยดีกว่าอืมอืม
ไปตายกับเพื่อนกูดีกว่า ไอ้เหล็กก็สู้ไม่ได้แล้วเพื่อนมันก็วิ่งเอาไม้มาลุมมาอีก 3-4 คนเอหล่นหล่นทีนี้มันก็แทงยับเลย
โอ้โห